สายจู่โจม หอกโล่ที่เรียกง่ายๆก็คือหอกบอกเลยมันคือหนึ่งในสิบสี่อาวุธของเกม Monster Hunter ใครเห็นก็ต้องเมินหน้าหนีมีร้อยคนผ่านเข้ามาอยากจะถามว่าจะมีสักกี่คนกันเชียวที่จับอาวุธชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกแล้วเล่นมันตั้งแต่ต้นถึงจะมีความคงทนแต่ทว่าน้ำหนักที่มากโขอยู่จนทำให้การเคลื่อนที่ค่อนข้างจะเชื่องช้าลีลาโหดอยู่ในโหมด damage ต่ำหากเริ่ม quest ตอนค่ำรับประกันได้ว่าจบ quest ที่มีสว่างก็มันคือหอกโล่สายที่เน้นโชว์การรับ damage ดึงตึงมอนให้เข้าหาเป็นแนวหน้าที่บึกบึนยืนทะมึนเหมือนเสาหลักที่ปักเลนเอ๊ะยืนไม่ดีมีลั่นขยันกันนอนแมวอีกอย่างอุตส่าห์จับหอกหวังจะออกล่ากันเป็นตี้รู้กันดีเอาจริงๆวิ่งเล่นอยู่คนเดียวแล้วจะให้เลต้าเลี้ยวมองอาวุธชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกในการเริ่มเล่นได้อย่างไรเอาละวะคลิปนี้ลุงมอสจะมาป้ายยาพากันให้ลำบากกับแนวทางการเล่นอาวุธหอกโล่ในบทที่หนึ่ง หอกโล่สายจู่โจม ฟังกันไม่ผิดแน่ๆหอกสายจู่โจมเราจะไม่เน้นสายแทงสายชนที่คนกล่าวขานกันอีกต่อไปเราจะมีแต่คำว่าสาย damage วอดวายชิบหายกันก็แค่นั้นทำ damage กันรัวๆไม่กลัวแนวหน้าจะให้ยกโลกกันหรือจะตะบันหน้าก็ทำได้หมดถือว่ายังสดอยู่เหมือนเดิมบทนี้จะเน้นตรง damage ถ้าจัดกันให้ขี้ราดจะฟาดกันจนให้เบ้าหน้าพังถ้ายังไม่สะใจก็ให้กระโดดพุ่งแทงตะแคงพุงเดินรับรองเพลิดเพลินกันแน่นอนมาเริ่มกันที่สวิตช์ skill ทั้งห้ากันก่อนเลย skill แรกจะเป็นการยกโล่ได้เร็วยกง่ายยกได้ทุกที่มีใช้ตั้งแต่ต้น skill ที่สอง Shield Charge อย่าพลาดเอามาใช้กันล่ะ skill ที่สาม Guard Dash ไม่อยากจะแซะ skill หลักของบทนี้เลยก็ว่าได้มีใช้ตั้งแต่ต้นพุ่งเข้าชนตะบันหน้าเสียบหอกแหลมสู้ซ่าอัดเข้าเบ้าหน้ากันรัวๆขณะโยกตัวเข้าหาก็จะกันท่าของ monster หากเผลอกระโดดถอยหลังก็ไม่ต้องระวังอะไร โล่ที่สดใสยังคงปกป้องเราอยู่ skill ที่สี่ Skyward Thrust จัดกันไปอีกท่าอยากจะบอกว่าโหดมาก skill ไหลยาวทำ damage หลายฮิตเน้นพิชิตกระดูกสันหลัง monster เผลอๆมีมอนมาเตะท่าว่าบินได้ลองมาเจอหน่อยจะสอยให้ร่วงควงให้เอวกลมขย่มให้ฟันโยกจับโขกกะโหลกให้สาแก่ใจกันไปเลย ต่อกันด้วยสุดท้าย skill ที่ห้า Twin Wind ปักคุณในไว้ตามล่าหาตัว monster พร้อมกับช่วยลด stamina ใครไม่ใช้ไม่ว่าใส่ให้ครบ skill ที่ห้าก็น่าพอใจ อาวุธสุดจะบรรยายแต่สุดท้ายต้องมาเล่นสายท่าสายจู่โจมเน้นโจมตีจะให้หลีกหนีไปได้อย่างไรสำคัญต้องรู้เพชรจัดสักเม็ดเพิ่มความบรรลัยเลเวลอื่นอาจยืนงงบอกตรงๆเลเวลสามไง เพิ่ม damage ธาตุในทุกฮิตเน้นธาตุมาแล้วทิศจะให้ไปใส่อะไรโอ้ยบอกได้เลยว่าสุดยอดคิดแล้วก็ต้องรอดแถมจบ quest โคตรไวมีอันไหนบ้างล่ะที่เข้าท่าตามมาเลยจ้าเดี๋ยวลุงมอสจะบอกให้ อย่างแรกก็จะเป็นธาตุไฟมีแนะนำสามเล่มของเจ้า อาคอซัมรัทรอสและเฟมิงแอมพินัสปลดล็อกตามลำดับ quest กันได้เลย ถ้าสายฟ้าจะเป็น Thunder Tree แต่ทว่าธาตุน้อยมากๆมีแค่รูเพชรเท่านั้นที่สามรูดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่อีกอันก็จะเป็นของเจ้านอวาที่มีรูเพชรเลเวลสองต้องไป Rampage Slot เป็นเลเวลสามเอาแต่ก็มีธาตุสายฟ้าที่สูงส่วนเล่มอื่นก็งานๆน่ะ ธาตุน้ำรายารูดอสช่องสายเพชรค่อนข้างดีไดเมียวปูแดงได้ป้องกันเพิ่มอีกสามสิบหรือของเจ้าอามัตสึ damage โหดคมม่วงช่วงท้ายเกมแต่ดันมีคลิลบแถมไม่มีช่องเพชรเลยโอ้ ธาตุน้ำแข็งของเจ้าสมิตรีทรี damage ดีท่าสูงช่องเพชรกรุบกริบ คุชาราโดราอัปเกรดดีๆมีคมม่วงแถมคลิอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุมังกรของ Dragon Tree ชื่อนี้ไม่มีผิดหวัง damage ดีท่าสูงช่องเพชรพอใช้ได้มีป้องกันด้วยอีกสามสิบคุณพระ อีกอันก็จะเป็น Fly Model ทรี สุดยอดของอาวุธคมม่วงช่องเพชรอลังการงานสร้างจัด skill ง่ายสุดๆชุดเกราะและ skill เดี๋ยวลุงมอสจะอธิบายไว้ช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับค่อนข้างจะต้องเจาะลึกกันสักหน่อยกับสายจู่โจมธาตุคร่าวๆช่วง high rank ก็จะเป็นของเจ้าเดียวบอสบารอดหรือชุดอื่นก็ขึ้นอยู่กับสร้อยของแต่ละคนด้วยนะเออ แนวทางการเล่นจะโดดเด่นทางด้านการพุ่งแทงระยะใกล้ด้วย skill Guard Dash กระโดดแทงไปข้างหน้าแล้วต่อด้วยการโยกตัวไปมาแทงซ้ำๆอยู่อย่างนั้นขณะพุ่งแทงหรือโยกตัวหลบตัวเราจะยกโล่ขึ้นมากัน damage ทุกครั้งจึงทำให้การเล่นหากกดถูกจังหวะก็จะพุ่งตัวแทงพร้อมป้องปัด skill ไปด้วยช่วยให้การเล่นไหลลื่นขึ้นมากๆการกดปุ่มด้วยจอยอนาล็อกกดได้ดังนี้ดันอนาล็อกไปข้างหน้าบวกด้วยปุ่ม อาร์ สอง ปุ่มสามเหลี่ยมพร้อมกันจากนั้นตามด้วยปุ่ม โอ หากกดแบบนี้ต่อเนื่องจะเป็นการแทงไปข้างหน้าพุ่งเข้าหา monster ได้เช่นกัน หากอยากแทงอยู่ในระยะประชิดแบบต่อเนื่องให้กดอนาล็อกซ้ายไปด้านหน้าบวกปุ่ม อาร์ สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยมพร้อมกันจากนั้นตามด้วยปุ่ม โอ ทีนี้ขณะจ้วงแทงให้เรากดอนาล็อกถอยหลังบวกปุ่ม อาร์ สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยมพร้อมกันจากนั้นก็ตามด้วยปุ่ม โอ ทำวนลูปไป หากเราอยากโยกซ้ายโยกขวาเราก็แค่ดันอนาล็อกซ้ายตามทิศทางที่เราต้องการได้เลย การออกล่าด้วยวุธสายธาตุก็จะเตรียมธาตุที่ monster แพ้ทางไปด้วยหากยังไม่รู้ก็จิ้มตาอัดเบ้าหน้ากันไปก่อนจบ quest แล้วค่อยมาดูตรงตารางปลดล็อกก็ได้การเล่นจะเน้นการหาจังหวะสวนการโจมตี monster ด้วยโล่แล้วทำ damage ด้วยหอกต่อทันที กระชากตัวหลบจบด้วยการกระโดดเข้าสู่โหมดพ่อหนุ่มจิงโจ้แล้วก็โชว์ท่าตีลังกาพุ่งหอกลงมาสักหนึ่งที monster จำพวกที่บินได้เราก็ไม่ต้องกลัวจับสลัดขนรัวๆก็ได้ด้วย skill Skyward Thrust ซัดกันยาวๆเอาละครับแนวทางการเล่นก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากสักเท่าไหร่ขอแค่ปรับตัวทำความเข้าใจกับการกดปุ่ม skill กันสักนิดรับรองได้ว่าพิชิตได้ทุก quest ว่าแล้วลุงมดก็ขอสรุปไว้คร่าวๆดังนี้ จุดเด่นครอบคลุมพื้นที่การโจมตีได้หมดไม่ว่าจะกลางอากาศหรือบนพื้นดิน damage แรงมากๆเล่นเข้ามือแล้วอาจจะต้องร้องฮู้ฮู้จบ quest ได้เร็วไม่แพ้อาวุธอื่นเลยดีไม่ดีเร็วกว่าอีกนะเออแต่ skill ได้หลากหลายเดินชนได้ป้องกันดีมีโอกาสได้หายใจ ข้อด้อย การทำชุดและอาวุธค่อนข้างจะหลากหลายเซตการป้องกันความถึกทนยังไม่สุดขั้น monster ท้ายๆเกมบางตัวอาจจะกัน damage ไม่อยู่ต้องพึ่งการกด skill เข้าช่วยหากยังกดไม่คล่องบอกเลยมีนอนแมว <laughs> เอาล่ะทีนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ความเพลิดเพลินกันไปบ้างมีอะไรสงสัยติดขัดตรงไหนถามลุงมอสไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวจะตามมาตอบให้ทุกท่านแล้วอย่าลืมมารับชมรับฟังอธิบาย skill ชุดเกราะกันต่อด้วยล่ะเพื่อจะได้เข้าใจการเล่นหอกโล่สายจู่โจมได้มากขึ้นวันนี้ลุงมอสก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ารับรองว่าดุเดือดกว่าบทที่หนึ่งนี้แน่นอน สวัสดีครับ
This is a prime opportunity to strike!
เอาละครับทีนี้เรามาดูชุดเกราะกันบ้างสำหรับชุดเกราะสายนี้ลุงมอสก็จะเล่นเป็น skill Dragon Conversion นะครับก็คือ Dragon Conversion บวก Furious และก็บวกด้วย Heaven Sent ก็แน่นอนแหละก็จะเป็นชุดช่วงท้ายๆเกมแล้วนะครับก็ไล่กันเลยกับ skill แรกก็จะเป็น Dragon Attack หรือเราเล่นธาตุอื่นก็ใส่ไปเลยเลเวลห้านะครับไฟฟ้าไฟสายฟ้าน้ำแข็งอะไรก็ใส่ตามที่เราเลือกธาตุเลยการ์ดขอเป็นเลเวลห้านะครับเพราะว่าหลังๆนี้ การ์ดแทบจะไม่อยู่นะครับแล้วก็ Attack สี่ ถ้าทำไม่ได้สี่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ Critical Eye ของลุงมอสก็เลเวลสี่ Critical Boost เลเวลสามไปเลยจัดเต็มๆ Weakness Exploit เลเวลสามเพราะว่าจุดอ่อนยังไงเราก็ได้ Critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใส่ไปเลย Offensive Guard ถึงเราจะไม่ได้ <laughs> ถึงเราจะไม่ได้เล่นสาย Attack โดยตรงแต่ว่ามันเพิ่ม Attack ตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเหลือก็ใส่ไว้เถอะเพราะว่าเรายังไงก็หอกโล่เน้นการ์ดอยู่แล้วเนาะแล้วก็ Dragon Resistance ช่องเหลือลุงมดก็ใส่ไว้เพื่อเพิ่ม damage เปลี่ยนเป็นค่า Attack ในหน้าคัมภีร์สีแดง <coughs> แล้วก็ Furious เนาะเลเวลสาม ได้ธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> Furious เลเวลสามได้ธาตุทุกธาตุยี่สิบเนาะอ่าแล้วก็ Defense บวกสามสิบ Element Exploit ใส่เลเวลหนึ่งก็พอแต่ว่าลุงมอสทำได้สามก็สามไปเลย Dragon Conversion ก็เรียกตรงมันก็ต้องเลเวลสามนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่มค่าต้านทานธาตุทุกอย่างสิบหน่วย Heaven Sent แน่นอนลุงมอสก็ขี้เกียจรับอาวุธเนาะแล้วก็ทำให้ stamina เราเนี่ย ไม่ลดด้วย นะครับแต่ว่าสายนี้จริงๆใส่สักเลเวลหนึ่งก็พอเนาะถ้าของอาวุธหมดก็แค่สลับ switch skill ของอาวุธก็กลับมาแล้วแต่ลุงมอสก็ทำเซตนี้มาแล้วก็ใส่เลเวลสามไปเลย Critical Element แนะนำเป็นเลเวลสามเนาะแต่ลุงมอสก็ทำได้แค่สองเองแต่ก็แรงอยู่นะ แล้วก็ Stamina Surge ติดมากับชุดก็ถือว่าช่วยได้ตอนที่เราไม่ skill Heaven Sent มันไม่ได้ทำงานก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดเออของดี การอัพเนาะอันนี้ก็ลุงมอสใส่เลเวลสองก็ยังยืนไหวอยู่กับ monster ตัวไหนที่เรายืนไม่ไหวแล้วก็แนะนำให้เป็นเลเวลสามส่วนลุงมอสก็จะเน้น สายนี้สายโจมตี นะอาจจะมีหลบหลีกบ้างกด skill ป้องกันบ้างแล้วก็เน้นโจมตีทำ damage มากกว่าการตั้งรับนะ แล้วก็ Recovery Speed ก็แถมมากับสร้อย Event Extender Level สองลุงมอสก็เน้นใช้อยู่แล้วเพราะว่า ใช้จนมาชินแล้วทำให้ระยะการโจมตีระยะการถอยออกหรือออก skill ต่างๆมันมีระยะเพิ่มมากขึ้นเนาะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น Burst ก็สายธาตุจิ้มรัวๆก็ใส่ไว้ช่วยทั้ง Attack และก็ค่าธาตุ Spirit Bird Call ช่องเหลือก็ใส่ไว้จะได้ไม่ต้องวิ่งเก็บนก Intrepid Heart ก็การ damage สักหนึ่งครั้งก็ยังดีเผื่อเราเล่นแล้วหลุด step ไปหน่อยหนึ่งโดนก็อาจจะไม่ใช่อาจจะดิจะทำให้เราไม่สะดุดกับการโจมตีเออแล้วก็ Witch Mantle ติดมาทำให้ใช้ไวบักได้เร็วขึ้นหรือไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เยอะอ่าแล้วก็มาดูตรงที่ชุดเกราะลุงมอส ครับเนาะก็จะเป็นรูเพชรเน้นรูเพชรไปเลย Powder Mantle หายไปไม่เป็นไร ก็เน้นรูเพชรแต่ว่าถ้าใครดีหน่อยมี power power mantle เหลืออยู่นี่ก็คือ powder mantle เหลืออยู่นี่ก็คือมันก็จะช่วยทำ damage ให้เราได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเออ แต่ลุงมอสก็เอารู้ไว้ก่อนแล้วกัน ชุดเกราะก็จะเป็น Dragon Conversion เนาะเออ หา crit boost หายไปก็ไม่เป็นไรส่วนมือก็จะเป็น Witch Mantle ก็ได้ดูเพชรสามมาก็ถือว่าโอเค แล้วก็ตรงกระโปรงก็จะเป็น Element Exploit กับ Attack Boost เนาะฟุกติดได้มา <laughs> Defense ลบไป ยี่สิบ แล้วก็ Stamina Surge ลดไป หนึ่ง ก็ไม่เป็นไร สวยอยู่อันนี้ แล้วก็ส่วน ขาก็จะเป็น Dragon Conversion เนาะติดมา ก็โอเค skill อื่นไม่หาย อ่าส่วน ตรงสร้อยเดี๋ยวสร้อยสร้อยก็จะเป็น Furious สาม แล้วก็ Recovery Speed สอง แล้วก็ช่องเพชรสอง สอง สองว่างสามรู ใส่เพชร อ่า ก็จะเป็น Critical Eye Dragon Resistance แต่ถ้าใครช่องไม่เหลือเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะอันนี้เนาะแล้วก็ Opposite Guard ดูดิหูเสียดายอ่ะมันใช้แค่สามรูเองแต่ว่ามันช่องไม่พออ่ะ ไม่ <laughs> ใช่ช่องไม่พอช่องมันเกินโอ้ยเสียดาย แล้วก็อันนี้ที่เด็ดเลย Element Exploit ก็คือเราใส่ อาวุธต้องมีสามรูนะ แล้วก็ใส่ skill เพชรตัวนี้ไปก็ทำให้การโจมตีธาตุแรงขึ้น ต่อไปก็จะเป็น Burst Guard Spirit Bird Call อันนี้จะเป็น Dragon Attack Guard Up Guard Element Exploit Offensive Guard Guard แล้วก็ Attack Boost Attack เอ้ย Dragon Attack Independent Heart ไปต่อด้วยที่ Critical Element Evade Attender อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า Weakness Exploit Weakness Exploit แล้วก็ Critical Boost เนาะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ส่วนอาวุธก็ เนี่ยอาวุธมันดูตรงนี้ดีกว่า อ่า Crafting Weapon ก็จะเป็น ตรง Attack ก็ใส่แค่สอง Attack ใส่แค่สองแล้วก็ Element ใส่แปดเนาะแต่ว่าเราต้องปลดล็อกมาก่อนนะพวกนี้มันต้องปลดล็อกมาก่อนถ้าเราปลดล็อกมาสุดแล้วเนี่ยมันก็ปลดล็อกตรงตรงสล็อตเนี้ยมันก็จะได้ค่า Attack กับค่าธาตุเพิ่ม รวมๆก็ดูตรงนี้ก็ Attack ได้สามสิบแล้วก็ Element ได้หกสิบสามแล้วก็ความคมอาวุธเพิ่มมายี่สิบเนาะบางอาวุธที่คมมันไม่ม่วงแต่เกือบม่วงเนี่ยถ้าเรามาการทำการอัปเกรดจนสุดเนี่ยมันอาจจะได้คมม่วงเลยเออ ก็จะประมาณนี้ชุดเกราะนี้ก็จะเน้นการเล่นการโจมตีเสียมากกว่าการตั้งรับนะเราเน้น damage หนักๆก็ถือว่าที่ลุงมอสเล่นก็แรงสู้ดาบยาวดาบคู่ เอานี่คือส่วนตัวลุงมอสที่ลุงมอสเล่นเองนะสู้ได้เลยนะเออเวลาทำได้ดีแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายตอนแรกเล่นก็อาจจะรู้สึกแบบมันจะไปไหวไหมแต่เล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันว่ะเออโหดมากเลยบอกจริงโหดมากนะยังไงก็คลิปนี้ลุงมอสก็ขอฝากทุกคนไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
See ya.